สวัสดีค่ะ ช่อง Sukanya Travel England ท่องเที่ยวทำกินในถิ่นอังกฤษค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้นะคะยายอ้อยอยู่บ้านนะคะ ก็จะพาลุงเอ็ดดี้ไปซื้อขี้ม้า มาใส่สวนผักจ้ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ยะ เยี่ย
Come on.
<laughs> กลับกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ได้เร็วถุงละแปดสิบเก้าสิบบาทนะคะพี่น้อง ขี้ม้า <laughs> แพงอยู่เด้อค่ะ มาร้านต้นไม้นะเจ๊อุ้ยหอมมากเลยลาเวนเดอร์ โอ้ three for eighteen Andrew Andrew หอมมากเลยอ่ะ Oh, I want to buy soil, Andrew. I want to buy the that
You can't, you can't buy that. Because that's that you go with me.
strawberry.
And you roll it and you can't buy it.
Three for nine strawberry.
Geraniums.
Three seventy, but it's low.
Geranium. Oh,
Huh? Yeah, Andrew. Look this one. This Andrew, help me. อันนี้หน่อไม้เนี่ยพี่น้องดู เนี่ยหกสิบห้าปอนด์ Andrew, look.
See if you see any begonias. I don't think you will.
I like this one the same. Oh, Andrew, you not love. Yeah, beautiful azalea, yeah. I think we buy this one. It's okay, Andrew. Papa, what's it vegetable, right?
I'm gonna buy one. I'm gonna buy one of these.
Begonia, yeah. What's uh, what's color?
I don't know.
Okay.
Dark uh,
Okay.
purple.
Yeah, Andrew.
What?
ว้ายถ้าได้เบิ่งอีหยังอยู่ Look พ่อใหญ่เนี่ยมันมีป๊าป๊า look the pine tree, Andrew. สนเล็กอะคะพี่น้องดูเออต้นนี้พันแปดร้อยห้าสิบปอนด์นี่ค่ะ เป็นบอนไซ olive ไรป๊าป๊า olive ไร olive tree เลยได้แล้วนะคะ จ่ายตังค์จ่ายตังค์พ่อแม่พี่น้อง มะนาวต้นนี้สี่พันกว่าบาทนะคะ แพงน่ะ เดี๋ยวมันก็น่าจะมีลูกแหละ พี่น้องวันนี้งานยายอ้อยก็เยอะมากเลยนะคะ ได้แล้วค่ะ ขี้ม้าสองถุงดินหนึ่งถุงแล้วก็ต้นไม้แล้วก็ดอกไม้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ กลับบ้านนะคะพี่น้อง ได้แล้วจ้า เว้นขี้ม้า <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไปกันเลยนะคะ ปลูกต้นไม้ซอยในด้วยจ้ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่พี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันทำงานบ้านนะคะ แต่งสวนอยู่บ้านนะคะยายอ้อยตัดหญ้า เดี๋ยวยายอ้อยจะแอบไปดูลุงแอนดี้กันนะคะ ว่าเป็นร่มหรือยังจ้ะ โอเคค่ะ Hello darling. Are you right? Tired? Okay, you go to rest, okay? Oh dear, sorry. I not. Oh, oh, very good. โหพี่น้องดูพ่อใหญ่แอนดี้ทำงานสิฟาดพ่อใหญ่สะอาดมากเลยอะนี่นะคะ ไปซื้อต้นไม้มาขี้ม้าสองถุงแล้วก็ดิน เนี่ยจ้ะต้นไม้เราจะปลูกตรงนี้นะคะโอ้ยเพิ่งเป็นแตงสวน สวัสดีค่ะลุงแอนดี้ <laughs> โอเค ดอกนี้ทนมากเลยออเลียมนี่นะคะ You angry me แหละ I work the same ยอดก็ตัดต้นไม้นะคะ พี่น้องเออจะได้ปลูกไหมเนี่ยวันนี้พ่อใหญ่ นี่นะคะ โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ดอกไม้รอปลูกเพียบเลยพี่น้องเชียร์ฮะเลยฮะเลยดอกไม้รอปลูกเพียบเลยค่ะ นี่นะคะ รอปลูกค่ะพี่น้องลุงแอนดี้ไม่ไหวแล้ว นี่นะคะ Daddy, did you said it's not not sunshine, don't like sunshine more, you know, this one.
Uh,
No.
uh, no.
Yeah, you see.
Yeah, not not too much sunshine.
ดูรอปลูกนะคะ นี่สวยมากพี่อ้อยได้แล้วนะคะ ใช้แรงงานคนแก่นะคะพี่น้องค่ะ แตงกวาสองกระถางจะไปปลูกหลังบ้าน cucumber สองกระถางก็ร้อยยี่สิบบาทร้อยยี่สิบกว่าบาทพี่น้องดู เนี่ยจ้ะแตงกวาสองต้น เดี๋ยวจะไปปลูกหลังบ้านเย็นๆก่อนตอนนี้แดด โอ้น่าสงสารพ่อใหญ่ อันนี้ก็ไฮเดรนเจียนะคะ สวยมากนะคะพี่น้องดู อันนี้ยายอ้อยก็ซื้อมาใหม่นะคะ Okay, help you. How about you?
I'm fantastic.
You work finish right?
No, not yet.
Okay. พี่แอนดี้พอได้แล้วงานเด้อพี่น้องนี้แหละ นี่ยายอ้อยก็เอามาตากแดดนิดนึง แต่เขาไม่ชอบแดดนะคะ เดี๋ยวจะเอาเข้าบ้านแล้ว It's don't like sunshine.
พุ่นนะคะ งานอีซันนะคะ นี่นะคะ เฮ้ย เหลืออีกซีกหนึ่งเด้อจ้ะใกล้สิแล้วแล้ว พักเหนื่อยก่อน ถั่วลันเตาข้าน้อยนะคะ นี่ผักติ้วจ้ะ ผักติ้วฝรั่งนะคะ พี่น้องที่นี่นะคะ ก็ย้ายมาไว้นี่จ้ะให้มันเกิดได้เยอะ ผักชีสวยมากเลยค่ะ เอาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยขี้ม้า เนี่ยนะงามค่ะพี่น้องดู แล้วก็นี่ถั่วลันเตานะคะ ย่อยก็จะหาเถามาใส่ให้เขาแหละ โอ้หาโอ้หาข่างมาใส่ละค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววันเขาจะมีเถาแล้วเขาก็จะออกฝักแล้วนะคะเออจะรีบตัดนะก่อนนะคะเฮ้ยทำงานบ้านบนไปจ้า อันนี้ก็ผักติ้วฝรั่งนะคะขนมาปลูกไว้ในสวนสิตัดหญ้ากันหรือยามันตายเนี่ยค่ะ ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดสิบเอ็ด แล้วก็พริกแปดต้นนะจ๊ะพี่น้องดู โอ้ยพริกข่อยออกดอกแล้วเด้อค่ะ กินผู้เดียวบ่เบิดดอก เนี่ย ดอกหลายแล้วเด้อ เนี่ยค่ะ มีพริกกะเหรี่ยงแล้วก็พริกจินดานะคะ ใบใหญ่ๆพริกกะเหรี่ยงนะคะ เนี่ยค่ะ พริกจินดาโอเคค่ะ เดี๋ยวยายตัดหญ้าต่อนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะยายอ้อยกับลุงแอนดี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนแล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ